สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ จะมาเจาะลึกกันเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวล่าสุด แถวแถวชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันเนี่ยก็มาจากรายงานข่าวหลาย ๆ ชิ้นเลยครับ ที่แบบว่าให้ภาพทั้งเรื่องการเจรจาทางการทูตแล้วก็สถานการณ์จริง ๆ ที่หน้าด่านด้วย ซึ่งบางที มันก็ดูเหมือนจะไปคนละทางกันเลยนะครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ลองหยิบเอาประเด็นสำคัญสำคัญจากข่าวเหล่านี้ มาประติดประต่อกันดู ให้เห็นภาพรวมว่าจริง ๆ แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วก็ความซับซ้อนของสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง อ่ะเรามาดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ข่าวเรื่องการเตรียมประชุมคณะกรรมการร่วมชายแดนไทยกัมพูชาหรือ JBC นะครับ ที่กำลังจะมีขึ้นเร็วๆนี้
ใช่ค่ะ จริงๆ เขาก็มีการคุยกันในกลุ่มย่อยไปบ้างแล้วนะคะ ก่อนที่จะมีการประชุมใหญ่อย่างเป็นทางการ ซึ่ง อันนี้ก็นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้บรรยากาศมันค่อนข้างจะตึงเครียดพอสมควรเลยแล้วที่เห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมาหน่อยก็คือ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงกันว่าจะมีการถอนกำลังทหารบางส่วนออกจากพื้นที่เผชิญหน้า แล้วก็กลับมาเปิดจุดผ่อนปรนการค้าอย่างที่บ้านแหลมจันทบุรีที่เชื่อมกับบ้านผักกาดของกัมพูชานะคะ อันนี้ก็เพื่อระบายสินค้าเกษตรที่มันตกค้างอยู่ เห็นว่ามีเป็นร้อยๆตันเลยนะคะ
โอ้โห ฟังดูเหมือนเป็นสัญญาณบวกเลยนะครับ การเปิดด่านให้สินค้าผ่านได้นี่ น่าจะช่วยคลี่คลายปัญหาเฉพาะหน้าไปได้เปลาะหนึ่งเลย โดยเฉพาะเรื่องการค้าขาย แต่ว่า เรื่องมันกลับซับซ้อนกว่านั้นนะสิครับ เพราะในขณะที่ฝั่งหนึ่งดูเหมือนจะผ่อนปรน อีกด้านกลับมีรายงานที่ออกมาแบบว่าสวนทางกันเลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมากๆเลย คือมันมีข่าวออกมาว่าทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยกลับมีมาตรการบางอย่างออกมาที่ดู ตรงกันข้าม อย่างเช่นการปิดจุดผ่านแดนบางจุดที่เคยเปิดอยู่ หรือว่ามีรายงานเรื่องการคุมเข้มสื่อกับภาพยนตร์ไทยในประเทศเขา แล้วก็มีเรื่องที่กระทบโดยตรงเลยคือ มีการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมมาจากฝั่งไทยในพื้นที่ชายแดนบางส่วนด้วยนะคะ
โห อันนี้มันดูย้อนแย้งกันชัดเจนเลยนะครับ ด้านหนึ่งก็เตรียมประชุม JBC จะเปิดด่านการค้าแต่อีกด้านก็มีข่าวปิดด่านอื่น คุมสื่อ ตัดเน็ต อย่างนี้เราจะมองสถานการณ์นี้ยังไงดีล่ะครับเนี่ย
คือถ้าเรามองในภาพรวมที่มันกว้างขึ้นนะคะ การกระทำที่มันดูสวนทางกันแบบนี้ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่มันซับซ้อนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการส่งสัญญาณหลาย ๆ ชั้น หรือการตอบโต้ในเชิงสัญลักษณ์ หรืออาจจะเป็นการสร้างแรงกดดันทางการเมืองประกอบไปกับการเจรจาด้วยก็ได้อะค่ะ มันก็เลยแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ตอนนี้มันมีทั้งมิติของการประนีประนอมผ่านกลไกทางการทูตอย่าง JBC แต่ในขณะเดียวกันก็มีการใช้มาตรการกดดันในทางปฏิบัติควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ครับ นั่นก็หมายความว่าภาพที่เราเห็นตอนนี้มันค่อนข้างจะ ซับซ้อนพอสมควรเลยนะครับ คือมีทั้งการยื่นไมตรีผ่านการทูต การเปิดด่าน แต่ก็มีการใช้มาตรการที่ส่งผลกระทบในทางลบออกมา พร้อมๆกันเลยจากฝั่งกัมพูชา
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นภาพที่แบบว่าผสมผสานกันระหว่างความร่วมมือกับความขัดแย้ง ซึ่งมันก็สะท้อนความซับซ้อนของปัญหาชายแดน แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ที่มีทั้งประวัติศาสตร์ แล้วก็ผลประโยชน์ที่มันทับซ้อนกันมานาน
แล้วทั้งหมดนี้ครับ ถ้าให้สรุปสั้นๆเลย เราควรจะจับตาดูประเด็นไหนเป็นพิเศษดีครับ
ประเด็นสำคัญเลยนะคะก็คือเราเห็นทั้งความพยายามที่จะลดความตึงเครียด ผ่านการเจรจา JBC แล้วก็การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างการเปิดด่านสินค้า อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีปฏิบัติการที่ส่งสัญญาณ แบบว่าตรงกันข้ามออกมาจากฝั่งกัมพูชาด้วย
ครับ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดต่อนะครับ
ใช่ค่ะคำถามสำคัญที่มันตามมาก็คือไอ้สัญญาณที่มันดูขัดแย้งกันเองแบบเนี้ยค่ะ ทั้งการพูดคุยอย่างเป็นทางการ แล้วก็การกระทำในพื้นที่จริง ๆ เนี่ย มันกำลังบอกใบ้อะไรเรา เกี่ยวกับลำดับความสำคัญที่แท้จริง หรือว่าแรงกดดันเบื้องหลังที่มันส่งผลต่อนโยบายของแต่ละฝ่าย ในการบริหารจัดการชายแดน แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาในระยะยาวต่อไป อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยล่ะค่ะ